กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันพฤหัสที่ 16 กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานต้องกราบขออภัยงามๆนะครับไม่เป็นไปตามอย่างที่วิเคราะห์ครับคู่แรกที่ให้ไปครับดอร์ทมุนด์เจอกับเชลซีคู่นี้ให้ต่อดอร์ทมุนด์ที่ราคา เสมอครับ กินไปเต็มๆครับเปิดหัวมาอย่างดีเลยครับชนะไป 1-0 ครับคู่ที่2ครับคลับบรูชเจอกับเบนฟิก้าคู่นี้ให้ต่อเบนฟิก้าทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกครับชนะไป 2-0 ครับกินไปเต็มๆครับคู่ที่3ครับอาร์เซนอลเจอกับแมนซิตี้คู่นี้ให้รองอาร์เซนอลปอปาครับเสียไปเต็มๆครับแพ้ไป1-3มาแพ้คาบ้านไปครับสำหรับอาร์เซนอลครับเสียไปเต็มๆครับคู่ VIP โอ้โหเจ็บใจเหลือเกินครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับ มิดเดิลสโบร์คู่นี้ให้ต่อเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่ราคาครึ่งลูกครับนำก่อน 1-0 สุดท้ายครับกลับมาแพ้ 3-1 โอ้โหเหลือจะเชื่อครับหัวจะปวดจริงๆครับสำหรับคู่ VIP เมื่อวานครับสำหรับวันนี้ครับขออีกหนึ่งวันครับกลับมาแก้ตัวใหม่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนาพบกับแมนยูครับเป็นการลงเตะในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายครับเลกแรกครับหรือนัดแรกครับสำหรับบาร์เซโลนาครับพวกเขาครับ ตกมาจากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับได้อันดับ 3 ของกลุ่ม C ครับทำให้ต้องลงมาเตะยูโรปาลีกแมนยูครับพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม E ครับสำหรับผลงานนัดที่ผ่านมาของบาร์เซโลนาพวกเขานัดล่าสุดบุกไปชนะบียาร์เรอัลได้1-0ครับสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแมนยูครับผีแดงแมนยูครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดได้2-0ครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นบาร์เซโลนาที่ถล่มแมนยูไป3-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกครับโอ้โหต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับ ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับเราไปเริ่มที่เจ้าบ้านครับเจ้าบ้านไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้ครับบาร์เซโลนาพวกเขาอยู่อันดับหนึ่งในลาลิก้าลีกของสเปนของพวกเขาแบบหล่อๆครับทิ้งที่2อย่างเรอัลมาดริดต้องบอกว่าโอ้โหเยอะพอสมควรครับน่าจะได้แชมป์ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับบาร์เซโลนาครับ แชมป์ลีกของพวกเขาแมนยูเองต้องบอกว่าอยู่ในเส้นทางอยู่ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของพวกเขาครับโอ้โหหลังจากที่อาร์เซนอลไปสะดุดแพ้เมื่อคืนมาต้องบอกว่ามันจริงๆครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับ พวกเขาเองครับโอ้โหฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าดีจริงๆครับแมนยูพวกเขาครับโอ้โหเริ่มเข้าที่เข้าทางครับโอ้โหเริ่มกลับมาเป็นแมนยูที่เรารู้จักครับหลังจากที่ต้องบอกว่า ผิดพลาดมานานหลายปีครับแมนยูพวกเขาน่าจะจับจุดเจอหลังจากนี้น่าจะยาวๆแล้วครับสำหรับแมนยูทีมนี้น่ากลัวเหลือเกินครับในมืออีริกเทนฮากครับสำหรับคู่นี้ครับมาเจอกันวันนี้ผมมองนะครับบาร์เซโลนาในบ้านพวกเขาน่าจะเปิดเกมลูกใส่ แมนยูครับ แน่นอนครับบาร์เซโลนาเล่นในบ้านครับใครหน้าไหนก็ไม่กลัวครับทีมเล็กทีมใหญ่พร้อมจะตบหมดครับสำหรับวันนี้ผมมองนะครับบาร์เซโลนาน่าจะใช้เกมลูกที่ไหลลื่นดูดีกว่าครับ ชนะแมนยูไปได้เฉือนชนะแมนยูไปได้สำหรับคู่นี้ครับราคาครึ่งลูกครับ นัดแรกวันนี้ผมขอชี้ไปที่บาร์เซโลนาก่อนแล้วกันครับบาร์เซโลนาน่าจะเฉือนได้น่าจะกุมความได้เปรียบไปเตะนัดที่ 2 ของบ้านแมนยูครับ สำหรับคู่นี้คู่แรกครับให้ไปเลยครับบาร์เซโลนาในบ้านดีจริงครับให้ไปที่ บาร์เซโลนาต่อที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่ 2 ของวันนี้ครับฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเช่นเคยครับเตะกันเวลาตี 3ตรงครับเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสพบกับน็องต์ครับยูเวนตุสพวกเขาครับตกมาจากแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับพวกเขาได้อันดับ 3 ของกลุ่ม H มาครับสำหรับ น็องต์ทีมเยือนครับพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม G ครับสำหรับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับผลงานนัดที่ผ่านมาของยูเวนตุสพวกเขาเปิดบ้านชนะฟิออเรนติน่าไป1-0สำหรับน็องต์นัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะลอริยงไป1-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นยูเวนตุสต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งบอกเลยครับ ราคาค่อนข้างแพงครับยูเวนตุสวันนี้แต่ยังไงก็ต้องไปยูเวนตุสครับพวกเขาไม่เหลืออะไรแล้วครับฟุตบอลลีกโดนตัดแต้มไป15คะแนนครับไม่ได้ลุ้นครับเหลือแต่บอลถ้วยในประเทศของพวกเขาและฟุตบอลถ้วยนะครับยูโรปาลีกครับพวกเขาต้องเล่นเพื่อแฟนบอลครับเอาแน่นอนครับนักเตะของยูเวนตุสวันนี้มองนะครับมาตรฐานของทั้งสองทีมต่างกันเยอะครับน็องต์ครับอาจจะดีครับช่วงหลังในลีกฝรั่งเศสของตัวเองครับแต่ผมบอกเลยครับการมาเล่นของนอกบ้านของพวกเขาน็องครับน่าจะมีปัญหาครับพวกเขาเป็นทีมหนึ่งที่เล่นนอกบ้านได้แย่มากครับสำหรับน็องต์ผมมองนะครับยูเวนตุสในบ้านวันนี้ชนะแน่นอนน่าจะกุมความได้เปรียบไปเล่นหน้าที่ 2ที่บ้านของน็องต์ครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับราคาลูกควบลูกครึ่งแพงไปยังไงก็ต้องต่อครับสำหรับคู่นี้ครับ ลุ้นแค่เม็ดแรกมาครับเม็ด2เม็ด3ไหลตามมาแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับยูเวนตุสถล่มแน่นอนครับคู่ที่ 2 ให้ไปเลยครับต่อยูเวนตุสที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเราไปต่อกันคู่ที่ 3 ของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับมิดทิแลนด์ครับเป็นการเจอกันเช่นเคยครับฟุตบอลยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเตะกันเวลาตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนพวกเขาตกมาจากแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มครับได้ที่ 3 ของกลุ่ม D ครับสำหรับมิดทิแลนด์ครับเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่ม F ครับคู่นี้ครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกครับนัดที่ผ่านมาของสปอร์ติ้งลิสบอนพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับปอร์โต้ไป1-2ครับสำหรับมิดทิแลนด์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา เปิดบ้านเสมอกับ F บอกไป1-1ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งครับ ต้องบอกเลยครับแพงจริงครับราคาคู่นี้เปิดมาแต่อย่างที่ทราบกันอย่างที่เห็นครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 4 ในลีกโปรตุเกสความเข้มข้นมันต่างกันเยอะครับโอ้โหมิดเทอร์แลนด์ครับอยู่ในลีกเดนมาร์กตอนนี้อยู่อันดับ 7 ของตารางคะแนนผมมองแล้วครับไม่น่าจะต้านทานไหวครับตัวผู้เล่นของลิสบอนดีกว่าเยอะครับดีกว่ามากครับพวกเขาจะยิงกี่ลูกแค่นั้นเองครับสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนครับผมกล้าพูดแบบนี้เลยครับงานนี้ครับมิดเทอร์แลนด์เละแน่นอนครับมาตรฐาน ต่างกันเยอะครับความเข้มข้นของลีกของทั้ง 2 ทีม ต่างกันเยอะครับ ผมบอกเลยครับคู่นี้ครับลิสบอนน่าจะกุมความได้เปรียบไปเล่นนัดที่ 2 ที่บ้านของมิดทิแลนด์นัดหน้าแน่นอนสำหรับคู่นี้ผมมองครับลิสบอนจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองครับชนะแน่นอนครับลิสบอนไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้เราไปลุ้นเม็ด2เม็ด3กันยาวๆกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับสำหรับคู่นี้คู่ที่ 3 ให้ไปเลยครับต่อสปอร์ติ้งลิสบอนที่ราคาลูกครึ่งครับสำหรับวันนี้จัดไปเน้นๆเลยครับในหน้า YouTube 3 คู่ครับคู่แรกครับบาร์เซโลนาเจอกับแมนยูคู่นี้ให้ต่อบาร์เซโลนาที่ราคา 1 ลูกครับคู่ที่ 2 ครับยูเวนตุสเจอกับน็องต์คู่นี้ให้ต่อยูเวนตุสที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่ 3 ครับสปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับมิดทิแลนด์คู่นี้ให้ต่อสปอร์ติ้งลิสบอนที่ราคาลูกครึ่งครับ สำหรับวันนี้ครับตัว VIP ครับจัดให้แน่นอนครับบาก้าเจอกับฟิออเรนติน่า ฟุตบอล VIP คู่เนี่ยฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์ผมจัดให้แน่นอนครับที่ไลน์แอดนี้ครับต้องบอกว่าคู่นี้ผมจะเอาคืนทบต้นทบดอกให้ได้ครับหลังจากที่เมื่อวานครับเราเสียไปวันนี้ผมจัดหนักแน่นอนคู่นี้ครับ ผมขอ 1 วันครับบอล VIP วันนี้ใครอยากตามมาเจอกันได้ครับที่ในกลุ่มโอเคครับก่อนจากกันวันนี้ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้ตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับคนคลั่งบอลครับ